บี วาย ดี เป็นเหตุสังเกตได้อีกแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมคะเรียกได้ว่า บี วาย ดี มาเพื่อที่จะเปลี่ยนโลกจริงๆค่ะล่าสุดนะคะทำให้นิสสันนั่งไม่ติดแล้วค่ะจะต้องไปหุ้นส่วนจับมือกับ Honda นะคะเพื่อที่จะฮึดอีกเฮือกหนึ่งสู้กับรถไฟฟ้าของจีนหรือว่า บี วาย ดี นั่นเองล่ะค่ะส่วนทางด้าน Toyota เองนะคะก็นั่งไม่ติดเช่นเดียวกันค่ะล่าสุดนะคะลุกอีกเฮือกหนึ่งเช่นเดียวกันปรับค่าแรงให้กับเจ้าหน้าที่ปรับปรับค่าแรงให้กับพนักงาน Toyota สูงสุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีเลยนะคะเพื่อที่จะลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะถึงแม้ว่างานนี้เราก็เห็นจุดหมายปลายทางอยู่แล้วนะคะว่าทันหรือไม่ทันสู้ไหวหรือไม่ไหวนะคะแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยล่ะค่ะ บี วาย ดี เองก็เจอสหรัฐสกัดดาวรุ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เช้าวันนี้ค่ะแอปพลิเคชันมือถือเบอร์หนึ่งของโลกของจีนนะคะก็เจอมุกเดียวกันจากสหรัฐเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะก็เป็นอย่างนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมคะอ่ะกลับมาดูเรื่องของยานยนต์กันดีกว่าค่ะวงการรถยนต์นะคะสั่นสะเทือนไปทั่วโลกค่ะหลังจาก บี วาย ดี เกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะล่าสุดค่ะเจ้าของแชมป์อย่างเดิมนะคะนิสสันค่ะก็กำลังจะพิจารณาแสวงหาความเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับ Honda แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นรายงานจากสำนักข่าวทีวีของโตเกียวค่ะนิเกอิเอเชียนะคะคาดว่าสองบริษัทจะต้องมาร่วมมือกันแล้วล่ะค่ะร่วมมือร่วมใจกันนะคะเพื่อที่จะต่อกรกับ เอ็น อี วี ของจีนที่ผงาดขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะก็ทางด้านของบอร์ดนิสสันตัดสินใจเมื่อวานนี้นะคะวันอังคารที่สิบสองค่ะพิจารณาในการที่จะจับมือเป็นพันธมิตรกับ Honda คู่แข่งร่วมชาติที่ขนาดใหญ่กว่านะคะแล้วก็นิเกอิก็รายงานด้วยค่ะว่านิสสันแล้วก็ Honda เนี่ยจะร่วมมือกันทำรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อยกระดับการแข่งขันบรรดาคู่แข่งกับจีนค่ะก็จีนตอนนี้เข้าไปทั่วโลกแล้วนะคะยอดขายก็แซงเทสลาไปแล้วค่ะแม้กระทั่งเป็นสายรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเดียวกันเองก็ตามนะคะที่ไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับรถน้ำมันแบบเดิมนะคะแม้ว่าโฆษกของนิสสันยังไม่ได้ออกมาแบ่งรับแบ่งสู้นะคะยังไม่ขอแสดงความคิดเห็นต่อมติของบอร์ดแต่อย่างใดนะคะแต่ส่วนโฆษกของ Honda เนี่ยก็เอ่อขออุบไว้ก่อนนะคะแต่คาดว่าจะเป็นอย่างนั้นล่ะค่ะนาทีนี้มันเหมือนเดิมอีกต่อไปไม่ได้แล้วนะคะจากที่เคยเป็นคู่แข่งกันมานิสสันกับ Honda ก็จำเป็นที่จะต้องมาร่วมมือกันนะคะเพื่อที่พุ่งเป้าไปที่ บี วาย ดี N เอ็น อี วี ของจีนเนี่ยแหละค่ะก็อย่างที่แอดเล่าไปนะคะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยอะค่ะเอ่อโชว์รูมนิสสันแถวบ้านแอดนะคะโชว์รูมใหญ่มากเลยทีเดียวตอนนี้ก็ถูก เนต้าวี เทคโอเวอร์ ไปแล้วนะคะถึงแม้จะไม่ใช่ บี วาย ดี ก็ตามค่ะเพราะฉะนั้นนะคะโลกเปลี่ยนไปไวมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมก็เนี่ยเก็บภาพมาฝากกันนะคะ ล็อตนี้ค่ะส่งไปยุโรปนะคะ สามพัน คันรัวๆค่ะ
โตโยต้าเองก็มีความหวังนะคะ อยากจะฝากถึงรัฐบาลคิชิดะของญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ ว่าอยากจะให้มีงบช่วยสนับสนุนนะคะ หรือว่ามาตรการทางด้านเศรษฐกิจของญี่ปุ่นในเวลานี้เรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของค่าเงินเยนเพื่อที่จะได้มาช่วยอุตสาหกรรมยานยนต์ของญี่ปุ่นที่กำลังขาลงในเวลานี้นะคะ แต่ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเองก็ทำอะไรมากไม่ได้ เพราะว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเองก็กำลังแย่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เศรษฐกิจของญี่ปุ่นหล่นจากอันดับสามให้เยอรมนีแซงหน้ารัฐบาลจีนเนี่ยอัดฉีดงบเกี่ยวกับ เอ็น อี วี นะคะ แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยมากมายมหาศาลจริงๆค่ะ เงินถุงเงินถังนะคะ เทลงไปละเลงลงไปลองผิดลองถูกกันไปค่ะ ที่เห็นภาพรถ เอ็น อี วี ของจีนทิ้งเยอะแยะนั่นก็เป็นเพราะว่าเหมือนกับทำขนมปังอะค่ะ ลองผิดลองถูกนะคะ และนับจากนี้เนี่ยสเปคจะสูงขึ้น ราคาจะถูกลง การแข่งขันจะมากขึ้น ตลาดใหม่ๆจะเกิดขึ้นมาก แบรนด์ใหม่เราจะเห็นอีกมากมายทีเดียวค่ะ นี่เพิ่งจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชม ไม่ใช่แต่รถยนต์เจ้าเดิมในเฉพาะญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ เจ้าเดิมเบอร์หนึ่งอย่างเยอรมนีนะคะ Benz บี เอ็ม เองนะคะ ก็ยังนั่งไม่ติดเหมือนกันค่ะ ก็หันมาให้จีนช่วยพัฒนา เอ็น อี วี ด้วยเช่นเดียวกันละค่ะ